งูเขียวใส่กุ้ง
ใช่ ตำงูเขียวนี่ค่ะอะไรคือตำงูเขียวนี่ไง
อะไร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 คืองูเขียว
ไงตำงูเขียวใส่กุ้งใส่กุ้งสุก
เขาเรียกว่าผักอะไรเนี่ย
ผักงูเขียว
เหรอ
ใช่
ไม่เคยกินแล้วผักงูเขียว
หรือเรียกอีกชื่อว่าผักกงฉายค่ะ
อืมกงฉาย
ใช่นี่งูเขียวมันจะเป็นเส้นมาแบบนี้เลย มันงูไหมมันงูไหม
แบบว่า
<laughs> งูฉก งูฉกหน้านะ ไปไปลองชิมรสชาติพร้อมกันค่ะ
กินงูเขียวได้ครับ
กระดูกงูเปล่า
<laughs>
กรุบกรุบกรุบเลยอ่ะทุกคน มีกุ้งมีกุ้ง มันจะมีความกรอบมาก
กุ้ง
อืม กรอบแล้วก็กรอบ
กรอบดีจังเลยเนาะ
ตำใส่มะเขือเทศลูกสีเขียว
กรอบกรอบกรอบ
ๆเลยส้มตำไม่ค่อยแซ่บเลย หรือว่า
มันเน้นเผ็ดแล้วเหรอ
ผักอันนี้มันดูดน้ำไปละ มีความเคี้ยวยากนิดนึงแล้วเนี่ย เนาะ เหมือนส้มตำเรามันจืดไปเลย ว่าไหม ผักเนี่ยมันน่าจะคายน้ำทุกคน น้ำเต็มเลย
ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีรสชาติอะไร เท่าไหร่นะ
อืม
ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่
ส่วนตัวว่ามันเฉยๆ ยังไม่ว้าว เธอว่าไหม
อืม
มันตัวผักมันจืดไง มันไม่มีรสชาติอะไรเลย
ผักดูดน้ำหมดเหรอ
มัน มันได้รสชาติของน้ำส้มตำเนี่ย โคตรยาวเลย แต่ใครที่ชอบกินแบบกรอบๆอะไรเงี้ย ได้ จืดไปเลย เนาะ พอละ ไม่กินละ ไม่อร่อย เนาะ สรุปกินไม่หมด สรุปนะคะทุกคนตอนนี้กินไม่หมดค่ะ เพราะว่า ตัวน้ำอันนี้ค่ะ น้ำส้มตำก็ไม่ได้ใส่มาเยอะขนาดนี้นะ แต่ว่าน้ำผักเนี่ยมันออกมาเยอะ เยอะจนทำให้ตอนนี้รสชาติของส้มตำส้มอ่ะมันออกรสชาติเปรี้ยวอย่างเดียว แล้วก็ มันจืดอ่ะ <laughs> มันจืดเนาะ มันไม่แซ่บไปเลย ก็วันนี้ขอปิดคลิปเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ